สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวบ้านแห่ชมเป็นบุญตา ต้นโพแตกใบอ่อนเป็นสีชมพูหวานสดใส ต้อนรับปีใหม่ไทย ต้นโพถือเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญ และเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นไม้ที่นิยมปลูกตามวัด เนื่องจากมีความร่มรื่นเย็นตา และประวัติที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพระพุทธเจ้า ต้นโพที่เราเห็นจนชินตาทั่วไป จะมีใบอ่อนสีเขียว และจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มเมื่อใบแก่ แต่วันนี้เราจะพาไปชม ต้นโพที่มีใบสีชมพู ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ได้เผยแพร่ภาพความสวยงามแปลกตาของต้นโพ ภายในวัดโพธิ์ทอง ตำบลเนินมะกอก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ที่ล่าสุดได้แตกใบใหม่เป็นสีชมพูหวาน อวดความสวยงาม ให้ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนที่ผ่านไปมา ต้นโพมีทรงพุ่มสูงประมาณ 1.20 เมตร และคงสภาพสีแบบนี้ไปตลอดระยะเวลา 4 เดือน คือตั้งแต่เดือนมีนาคม ไปจนถึงเดือนมิถุนายน จึงมีชาวบ้านเดินทางมาแห่ชมความสวยงาม ต้นโพใบสีชมพูกันอย่างคึกคักค่ะ ต้นโพสีชมพูดังกล่าวถูกพบครั้งแรกเมื่อปี 2544 เกิดขึ้นใกล้กับต้นโพใหญ่อายุกว่า100 ปี โดยเมื่อใบแก่จะกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ แตกต่างใบต้นโพทั่วไปที่เป็นสีเขียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ